ทำเอเอ็นตัวย้อนน้ำตัวนี้หน่อยนะมันหนัก
มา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 เร็ว
หน้าท่าสีมาเด้อติ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิฮอดแล้ว
ใกล้ฮอดไป
เห็นปลาเผาปลาไผ่ตัวร้อน
มาไผ่สวยลอยไป ยูทูบเบอร์ไทยดี
เอเอของเฮาบ่
แอร์เพิ่นติดให้ตัวหนึงค่ะแอร์เฮาติดเอาตัวหนึง
อืมเอาเขาตัวนึง
ใหญ่จักกิโลสองกิโลอยู่หลายโลอยู่ติ
มาบ่ได้เห็นปลาไผ่แล้วเห็นปลาไผ่แล้ว
ไปไปกล้วยเห็นไปกล้วยจะไล่ไป
ได้แล้ว
ยูทูบเบอร์ใหญ่
นั่นน่ะ
ต้นไหนจะปลาจุดไหน
มามามา
ข้าวแล้วได้มาแล้วติใส่แก้วน้ำหอมมัน
อ้าว
เอาหอมกับหอมเอารส
มื้อนี้มีโอกาส
มาก่อนมามามา
ได้มาขึ้นบ้านใหม่น้ำเพิ่น
บ้านตุ้มแม่เย็นตัวนี้แม่
มันพากันไปจังไหนมาจังไหนเนาะนี่เนาะ
โอ้ยมาแต่บ้านไก่อยู่มาแต่เมี่ยงมันพ้นทอง เมี่ยงไงสาวัตถีพ้นแล้วล่ะ
ก็สิพากันไปจังไหนมาจังไหนล่ะบัดนี้น่ะ
อ้าวได้ยินว่าลูกลูกหลานเขาเนี่ยล่ะขึ้นบ้านไม่ใช่อย่าเต็ม ก็เลยพากันหาเพื่อนหาท้องว่าสิมาค้ำมาคุ้นซะแล้วล่ะ
เอามาจังที่นั่นน่ะพากันได้หยังมาได้หยังมาหยังแน่นี่น่ะได้หยังมานำ
แหลูกทองมองลูกปัว แล้วเล็กแล้วกุบโซฟาผ่าสร้างดาวก็ได้มาซะแล้ว
ได้มาครบทุกอย่างทุกอันอยู่หวะ
แม่น
ไว้ค่ามาใส่ก็ได้หาบเงินหาบทองเอ็ดเอ็ดเอ็ด
เออมาคำมาคุ้นตัว
อ้าว
มาคำมาคุ้นจักสิบ้านของบ่
คันมาคำมาคูดจังซี่ฮู้จักซื้อบ้านเจ้าของเพิ่นบ่ล่ะเนี่ยน่ะ
อยากหัวจักอยู่สันบ่
จะฮู้จักอยู่นั่นแหล้วจะ
ฟังเด้อสิบอกให้ฟังเด้อ ดังก็คือว่านั่งกอ บอกรอก็คือว่านั่งไหล ใส่ข้าก็คือว่านั่งแลน แป้นก็คือว่าเท่ากำจัด ป้อนเสาก็คือว่าคำชู ขี่เท่าก็คือว่านั่งเปิง เปิงเอาไว้ถาประสงค์นาง แต่ล่างเอาไว้ผูกงัวผูกควายส่วนตัว
อ๋อ
มีอะไรบ่
งามตัวจะให้เขาไปบ่
อ้าว ท่านได้มาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็
ขอเชิญ
ขอเชิญเข้ามาข้างในนี่เด้อบัดนี้นะข้างในมา
เอาตีนมาใส่หิน
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ได้
เอาน้ำลูกจังเลย
เขามาพักมาเศร้าอยู่หมองอยู่ซุ่มกินเย็นนี่ละ
พอ
ซุ่มเย็นแล้วซุ่มเย็นแล้ว
ไม่ไงดำก็ไปเหยียบให้อีฟ้อมลูก
มานี่ก่อน
เจ้าของเฮียนเจ้าของบ้าน
ผู้เจ้าของบ้านมาพี่วัน
เจ้าของบ้านก็ได้มาไหม
นี่ละ
โอ้ยนี่เจ้าก็ได้สมมุติไปเจ้าของบ้าน
เอาตีนไปเหยียบให้เขาให้เขาลูก
นี่แย่งเขาทานเกียดเดียวแล้วเถอะ
เจ้าของบ้านลืมบ้านพี่น้อง
เออทั้งนั้นนะ
มาขึ้นบ้านใหม่ บ้านอยู่ซุ่มกินเย็น
พี่มือพ่วง
นั่งก้มไปไปหาพญา
มาฮอดมาถึงแล้วนะครับเพิ่นว่าบ้านนี้บ้าน มาฮอดมาถึงอยู่ซุ่มกินเย็น ได้เลิกยามดี ได้มีโอกาสมาขึ้นบ้านใหม่กับลูกกับหลาน ก็เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สาภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่ร้านละเนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
ฤกษ์งามยามดี
เลิกงามยามดี
มหัสไสสี
หัดชัยศรี
สิทธิลาโภ
ธีราโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เลิกยาม เลิกยามยามดี
โอ้ยเจ้าผู้จูผู้นาบุตตาบ่มีพอมีแต่แม่เป็นบุตรผู้เลี้ยงบุตตาเจ้าจะใหญ่มาท่านบัดตวนมาขึ้นทั้งเฮียนเจ้าไรเด้อขันเงินทองไหลลางเขาสิซุ่มเจ้าให้ละเอาเด้อ
โอ้ยสาธุ
เลิกงามยามดี ได้มีโอกาสมาขึ้นบ้านใหม่นำพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเฮ็ดน้อยๆเอาเลิกเอายาม เลิกงามยามดี ในช่วงมื้อนี้วันนี้
กามาน้ำใสใจจริงตัว
น้ำใสใจจริงก็มีเพิ่นบอกว่า
เอาให้ดูดู
เอาเขาได้บ้านบัดนี้เขาได้บ้าน ไปเบิ่งห้องนอนฮอดบ้านฮอดซองแล้ว เลิกงามยามดีมื้อนี้
เอาโซฟานี่สวยงามแล้ว
อันนี้บ่ค่ะ
เอาหมวกกันน็อกออกเอาของออกเจ้าของไว้ไว้พญาพามนิมนต์มานั่งพี่เจ้าค่ะ นั่งโซฟานอนโซฟาเลยเจ้าค่ะ
อันใดมันดีเฮ็ดโลดเด้อเพิ่นบอกว่า มาขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง ได้มีโอกาสมาขึ้นบ้านใหม่ ของลูกของหลาน เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยขึ้นบ้านใหม่
ได้เลยเขามาอยู่น้ำ
สมัยแต่กี้กับสมัยเดี๋ยวนี้มันต่างกันหลายหลาย
ตั้งแล้วคือแล้วพระ
มาพี่อันนี้กาต้นเอาโซฟาเลยเนาะ
เออโซฟาเป็นบอนนอนเลยเจ้าที่หันไปทางไหนก็หันเลยพ่อบัดนี้โซฟาน่ะ
สิหลับสินอนเราก็ต้องไหว้พระสักคนจังมาหลับกันนอนเนาะ
แม่น
นี่ล่ะเอ้ยไหว้พระแล้วสิหลับสินอนอย่าลืมมาขอมาน้ำเด้อ
เจ้าค่ะ
เอาไว้ทาไปตักบาตรจังหันมืออื่นเศร้า อ๋อบัดนี้เราจะได้ไหว้พระทุกคนจังนอนเนาะ
ดีละดีละงามแล้วงามแล้ว
พอพามเมียนอนละบาดเนี่ย ตีเอารถแล้วไก่แม่มันก็ขันได้ตัว
ไก่แม่ขันได้เด้เนาะเอาสมมุติแต่ไก่แม่ละ
ไก่ผูขันก้อน
สิบ่พ่อขันละบ่
ทำไว้ปานนั้นบ่
เบิ่งนาฬิกาท่านแม่
คือเอามือไปว่างไว้แต่มันคือ
ไก่ผูขันเลยขัน
เกกเร
เอาไก่ผู้ขัน
เกกเร
ใช้ป้าไว้ตัว
เกกเร
ไม่หลายเว้ย
แจกกันเลย
ไก่มาทันได้น้ำมันก็ได้ แอกก็ได้
เป็นประเพณีที่สืบสานกันมาตั้งแต่ดังแต่เดิม การวิธีการขึ้นบ้านใหม่ ได้มีโอกาสมาร่วมกับลูกกับหลาน แล้วก็ทาง
มาพ่อพามเอ้ย
ผู้เพิ่นมาขึ้นบ้านใหม่น้ำพร้อม มีทางเจ้าพามนะเจ้ามีทางพราหมณ์เพิ่นพามาขึ้นบ้านใหม่
มาเมียเนาะ
มาเมีย
มาเพิ่นมาคำมาคูนให้ฝันว่าจังซี่ เก้าเสียมสิบเสียมบ่ทอเสียมไม่
ขนาดที่สู้ก็ได้ก็เธอ
เก้าแหลมสิบแหลมบ่ทอแหลมใบเขา เก้าเฮาสิบเฮาบ่ทอเฮาเรียนมีเรียนเตียง เก้าเสียงสิบเสียงบ่ทอเสียงผ้าห้อง เก้าบ่วงสิบบ่วงบ่ทอบ่วงสร้างใหญ่เอราวัณ เก้าฝันสิบฝันบ่ทอฝันมื้อคืนนี้บ้า
ฝันว่าจังไดเนาะ พ่อเอ้ย
ฝันว่าปลาเค็งขึ้นเทิงผู้ฝันให้ฝันว่ากระต่ายคัดมีโตลงน้ำใส่ไฟ
โอ้ก็สั่งว่า
เมื่อกระบือแล้วคนเมียเก่งไว้ห้อยฝูงหมูสาวสำหน่อยเมียบ้านคูสุคน เหลียแตะฝูงผู้เฒ่า น้อเฮียนเต็มสู่ห้อง
โอ้
โอ้เทพบุตรเทวดาตัว
ดีล่ะแม่
ดีเนาะ
อุดมสมบูรณ์ดี ปลาก็ไปให้ไทยเฮ็ดผู้ กระต่ายก็ใส่สูบใส่ใส่ น้ำอุดมสมบูรณ์น้ำใจน้ำเงินน้ำทองพญเงินพญมีพญบุญพญแสนพญล้าน มานอนอยู่นี่เมิดเต็มอยู่อึงตึงอยู่
คำคูณตัวไหนเว้าจังสั่น
มีแต่คำมาคุ้นเออ
เออมันคุ้นตัวนี้แหม
จะแนวคำแนวคูณตัวน่ะ
นั่นละมีแต่แนวคำแม่คุ้นแนวดี
ตะแนว
เออ
แนว
คำไม่คุ้น
นอนตื่นขึ้น
งาม
ตัว
ละกระผูกแขนจะเข้าแน่เนาะ
แก้วยาง โอ้แก้วยางมากแก้วยาง
คำคูณตัว ฝันดับฝันดีฝันได้เงินได้ทองฝันร่ำฝันรวย ฝันห่างฝันมีเด้อ
มีตัวมีผู้
สาธุ ร่ำรวยเด้อ
มีบุญมีท่านมีบุญวาสนามาอยู่บ้านไม่ใช่หาเต็ม
บ้านไม่แต่หยาเต็ม
อ๋อเจ้าของบ้านมา
มาแม่สิผูกไม่ง่ายหน่อยดอนตัว
เด้
พูด
เป็น
มามามานี่เอา
ประเพณี
นั่นมาอาจารย์ไปมา
วิธีการการขึ้นบ้านใหม่
ยังบ่ทันมาอยู่
โดยเฉพาะใน ภาคอีสานบ้านเราบ่ว่าจะเป็นภาคต่างๆก็จะทำพิธีแบบนี้ เอิ้นพราหมณ์พามาขึ้นบ้านขึ้นเรือน ให้อยู่สุขกินเย็น
น้ำใสใจจริง
มา
ก่อน
อยู่บ้านอยู่เรือนใหม่ๆก็ทำลักษณะนี้
น้ำสิน้องกันตัวนอนบ่คืนแหม
ผู้ข้าก็มีโอกาสได้มา
จักหน่อยกันตัว มันจังแมน
นำพาเอา
โอ้ยไม่
ประเพณีแบบนี้ ให้คุณผู้ฟังได้รับเบิ่ง
เออ ไปผูกไว้ก่อน
รับชมรับฟังกัน
มาลูกหลานมาคำมาพูดในบ้านหลังนั้นนี่ล่ะ มีแต่มีดีมีน้ำสุขทุกข์สุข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 ภัยของจะเยอะทำได้ยังมากันมากันแล้วเอาอยู่ดีมีสุขทำไมแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย อ๋อผูกแขนกันมา
อ่ะ ผูกวันนี้
คลิปสิยาวไปหน้า
เออผูก
เดี๋ยวผู้ข้า
เทพบุตรเทวดาทั้งหลายมาผูกแขนหลาน
อำลาพระจากอำลาพระอวยไป ให้คุณ
พอภาพเอ้ย
ผู้ชมได้รับเบิ่ง
คำพูดน้ำลูกน้ำหลานนี่เดียว
รับ
ทำทาย
ฟังส่ำนี้โอกาสหน้าเวลาหน้า
เฮ็ดทาย เออ
จั่งสินำพา
คำพูดน้ำลูกน้ำหลานทำทายจิ๊บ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 
คลิปแบบนี้ให้คุณฟังได้
แท้
รับชมรับเบิ่งประเพณีที่เคยทำกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ก่อนแต่กี้การจะขึ้นบ้านใหม่
แท้ มีน้ำใส
ก็ต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล
อันนี้ก็บ่เปิดไฟกันเลย
ก็บ่เปิด
ให้กับเจ้าของบ้านที่มาอยู่มื้อนี้ได้มีโอกาสได้
บ่เปิด
ฤกษ์
กินยาพวก
จิ๊บเดียว
งามยามดี
ผมกินยาอยู่ป่ะผมกินยาอยู่
ได้มาถ่ายทอด ซึ่งประเพณีแบบนี้
บ่
ให้
ไม่ให้แขก
คุณผู้ชมได้
ไม่ให้ดำ
รับเบิ่งกัน ผู้ขาบ่าวเซียงคันแทนาไปแล้วในมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
นี่นะมะม่วงคำพูดจะกินบ่